โอเคครับวันนี้เราอยู่ในเกม Megamon ซึ่งมันก็เพิ่งมีกิจกรรมใหม่มา ผมคิดว่ามันน่าจะอัปเดตช่วง ก็น่าจะไม่เกิน4 โมงเย็นหรอกมั้ง เพราะว่าช่วงเที่ยงผมจำได้ว่ากิจกรรมนี้ยังไม่มีไปดูกัน ผมกำลังซ่อมคอมอยู่เลย พอซ่อมคอมไปมาเราเข้าเกม Megamon ดู ปรากฏว่ามันมีกิจกรรมหนึ่ง ที่โคตรจะคุ้มสายฟรีชอบ ไม่ใช่อันนี้หรอก แต่ก็มีกิจกรรมอันนี้อยู่ มันทำอะไร อันนี้ไม่ อันนี้ไม่เอา อันนี้จะเป็น login รายวัน อันนี้ไม่เกี่ยวนะ มันแจกแค่นี้ผมไม่เอามาหรอก ถ้ามันแจกแค่นี้ ตรงนี้เลยประเด็น แจกการ์ดอนฟรีเลย โอ้โห คุ้มๆ อ้าว เอายังไง เอาออกไม่ได้ <laughs> ช่างแม่งมันเถอะ เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ตัวประมูลที่มาใหม่ก็จะเป็นตัวนี้ ยังไม่ค่อยมีใครมาประมูลเท่าไหร่ ตัวนี้ไม่รู้ว่าควรจะเอาดีไหม มันเป็นแทงอะ เรียกว่าเป็น กิวการ์ดได้เลย ส่วนต่อไปก็เรโคซ่า เรโคซ่า ราคาก็ แพงอยู่ <laughs> แพงอยู่ แพงอยู่ โห skin ว่าแล้วต้องราคา 3,000 เซิร์ฟนี้แม่งก็เก็บทุกหยดจริงๆ มันจะเป็นผ้าบักๆนะ มันจะมี2อัน อันนี้กับอันนี้กิจกรรม เรโคซ่ากี่ตัววะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 ประมาณ 3 1 3 2 3 3 9 3 4 12 3 1 3 3 2 เป็น 6 3 3 เป็น 9 3 4 12 12 ลบไป 1 เหลืออยู่ 11 ตัว เรโคซ่า 11 ตัว การ์ดอนมีเปล่าวะ <laughs> มี งั้นก็ยัดไปเลย 5 ดาวแบบตึงๆ ยังไม่ต้องทำอะไรเลยครับเนี่ย ไม่ ก็หมดจดแค่นี้ ผมอยากให้ไปดูในเซิร์ฟหนึ่งนะ ก็จะอยู่ที่เซิร์ฟ29เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟนั่นแหละครับที่ผมนั้นเอามาเพื่อจำกัดกำจัดใครบางคน ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงครึ่งเลย งานหนัก อันนี้มันไม่มีเนื่องจากเวลถึงนะ อันนี้ผมก็รับไปแล้วล่ะ ก็รับการ์ดอนไปเรียบร้อย นี่ อ้าว <laughs> เอา เฮ้ย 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 ตอนแรกมันมีผมมาประมูลคนเดียวนะในนี้ ผมคิดว่าเกมมันบั๊ก อันที่จริงไม่ใช่ เขามาไม่ทัน มันก็น่าจะเพิ่งอัปเดตมายังไม่นานมาก เวล 23 ก็จะมีเพชรหรือว่าผมถามจริง เวล 23 คะแนน 170 น่าจะเพชรหมดตัวแล้วเขา หมดตัว กิจกรรมที่มาใหม่ก็จะมีแค่นี้เนาะ ไม่ใช่กิจกรรมหรอก มันเป็นบั๊กหรืออะไรก็ไม่รู้ ก็ไม่น่าจะบั๊กหรอก เกมนี้เขาแจกฟรีเยอะ อยากรู้ เขาแก้ยัง บิกาจูเหมือนเดิม เจริญและเซิร์ฟนี่กู ตอนนี้พลังผมก็ 160,000 ก็ถ้าเรียกว่าจะสู้ไหวไหม อันนี้ก็ถือว่างานช้างอยู่เนื่องจากเขาเล่นก่อนแล้วเขามีเศษอะไรมากกว่า ถ้าพวกของอะ เพราะซ้ำเขาก็1ดาวม่วงแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันว่ามันห่างแค่ขนาดไหน เดี๋ยวจะปิดคลิปแบบเท่ๆเลยกัน ผมจะแบบปิดคลิปเท่ๆเลย ไปพร้อมกับความชิบหายแม่งที่กูแพ้ นี่นะครับที่เขาเรียกว่าพลังที่ห่างชั้นเกิน